ฮัลโหล y ม่เลิฟฮัลโหลแฮปปี้แอนนิเวอร์แซลี่แฮปปี้แเวอ์แซทู e ูทู13 years we married นที่อัตบ o n ล27ม a r า h 2008 <Yeah. S 1> until now 2021 Hello, see you come to celebrate with art. Okay. Come on. My the, cat has Cheers. Come for the, the cat has come for the fish. You don't care about us. Cheers. Cheers. What food today we do? Uh, kapao kapow noodle with palm and salad seafood and tinsam sum and salad and bread for celibate and <coughs> nicely <coughs> yeah. the fish. Thirteen year. ินท <Been> mm ุกค่ะวันนี้ครบรอบแต่งงาน13ปีนะคะ mm hmm. นะคะ today can believe that 13 year เออสวงชัยโอดแม่13ปีคะ่ะค่ะวันนี้ วันนี้ทำกะเพรามาม่านะคะใส่กุ้งแล้วก็สลัดซีฟ <Black, S 1> ู้ด <Black, S 1> มี Black, มีปลามีอ่าโอเคม่ลิ you can start eat o w โอเคแล้วก็มีอ่ติ่มซำกุ้งนะคะสลัดค่ะของขวัญปีนี้ก็เลยทำนาฬิกานะคะเพราะว่าจะได้เป็นที่ระลึกการ ตอนนี้ล็อกดาวน์ก็เลยไปซื้อไม่ได้แล้วก็แพงมากเลยอยู่ในร้านก็เลยทําการเอารูปตัวเองทํานะคะค่ะ mm. How taste my love? m mm. m very nice. ค่ะ We can start d i m sum now. ค่ะติ a m sum ค่ะ order นะคะ มีทั้งอาหารจีนไทยฝรั่งนะคะวันนี้จอนทรีฟูดฟ้ดช e น e f ฟู้ดไทยฟูด้ด and อังกฤษฟูด้ด Yeah and all together f o e nice mix โอเคชนีติมซัมไง กินย yeah. ังยัขอบายบาย for now, n o นะคะขอทานข้าวก่อนนะคะบาย for n o บายบายฟอ r now ยั we, we, yeah, we need to eat food bye